งานนี้ของกินเพียบกับงานสีสันพยูน Festival ที่หาดพยูนบ้านฉางจังหวัดระยอง งานนี้เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมาย จุดถ่ายรูปสวยๆตุ๊กตายักษ์ดอกไม้ยักษ์โชว์กระบองไฟทุกค่ำคืนขนมหม้อแกงบ้านคุณกุ๊กครับผมนี่เป็นหม้อแกงหน้ามะพร้าวนะฮะ โอ้โหดูดิหม้อแกงไข่หม้อแกงถั่วหม้อแกงเผือกนะฮะที่เรากินเป็นหม้อแกงมะพร้าวนะฮะ150 บาทไก่ย่างฉ่ำๆไก่ย่างเจลีครับผม สถานีหอยครับผมสวัสดีครับพี่ นี่ใครอยากทานหอยแซ่บๆมาได้เลยครับผมร้านนี้บังเดชอาหารมุสลิมระยองนะฮะชาคณินครับผมนี่เฉาก๊วยชาเขียว ไก่ทอดซอสเกาหลีติดปากนี่บอกเลยว่ากรอบๆทอดมาร้อนๆใหม่ๆฮะ10 ฟรี 1ร้านนี้ก็10 ฟรี 1ครับผมนี่10 ไม้ฟรี 1 ไม้ซื้อ100 ไม้แถมพ่อค้านะครับร้านนี้เอ้ยเนื้อสวรรค์เลิศรสครับผมมีทั้งหมูและเนื้อนะฮะหมูเนื้อสวรรค์เลิศรสครับผมอันนี้สั่งเป็นหมูมานะข้าวเหนียวร้อนๆนะฮะนุ่มๆขนมไทยเยอะมากร้านนี้มีให้เลือกหลากหลายครับผมโหบอกเลยวันนี้วันที่2นะคนโคตรเยอะนะเพียบเลยแล้วเขามีที่จอดรถมากมายนะสะดวกสบายครับผมงานเขาจัดตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2568 ครับผมเขามีโชว์กระบองไฟทุกคืนนะฮะรอบ1 ทุ่มกับรอบ2 ทุ่ม 15นะครับมาได้เลยครับผมงานนี้บอกเลยเดินหาของกินชิวๆนะของกินเยอะมากๆนะและจุดนั่งกินนี่กินริมทะเลแบบนี้เลยจุดถ่ายรูปสวยๆเพียบครับผมมาเดินมากินมาชิมมาช็อปได้เลยครับผมที่งานสีสันพยูน Festival ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กันยายน 2568 ครับผม